เธอก็มาหาแม่ใกล้ๆ ทำไมต้องให้แม่ดุก่อนน่ะ แม่พูดค่อยๆเบาๆทำไมไม่ฟัง ทำไมพอแม่บอกว่าอย่าอย่าทำไมไม่ฟัง ทำไมต้องให้แม่ส่งเสียงดังก่อนชอบเสียงดังนี่ไง ทุกคนนั่นแหละ ทำไมอ่ะ หืม รู้สึกไหมเนี่ย รู้สึกอะไรไหม เวลาแม่พูดดีๆน้อยอย่าน้อยอย่าฟังแม่ไหม ฟังแม่เปล่า เวลาแม่ดุแล้วก็มารู้สึกผิด มันเป็นยังไง หืม ไม่ชอบเสียงเบาไม่ชอบเสียงสุภาพ ชอบเสียงดัง ชอบโมโหงั้น ชอบคนโมโหงั้น ไก่ก็เยอะ หมาก็แยะ แย่งกันใหญ่เลย ทีหลังเวลาแม่พูดค่อยๆเบาๆต้องฟังเข้าใจไหม เข้าใจป่ะ อย่าต้องให้ส่งเสียงอย่าให้ต้องขึ้นเสียงดัง พูดค่อยๆก็รู้แล้ว เข้าใจไหม พูดแค่ค่อยๆก็เข้าใจได้ ไม่จำเป็นต้องให้ส่งเสียงดังชอบเหรอ คนเสียงดังๆชอบเหรอ เอาไก่ก็มาเอาไก่ก็มา ไก่ก็เข้ากล้องด้วยอ่ะ ไก่มาเลยส้มมาแม่ ส้มไม่เข้ามาส้มหนีแล้ว เดี๋ยวจะน้อยเนี่ย แม่ดุอยู่เนี่ยเมื่อกี้แม่ดุอยู่นะ แม่ยังไม่เคลียร์คดีนะ ยังไม่เคลียร์คดีนะ เอามาเลย มันให้เสียงดังอีกแหละ มันไม่ยอมฟัง แม่บอกแล้วว่าให้เสียงเบาๆก็พอ อย่าให้ต้องใช้เสียงแรงไม่ต้องให้แผดเสียงเข้าใจไหม น้อยๆเข้าใจปะ เข้าใจไหมทีหลังจะทำอีกไหม ทำอีกไหมทีหลังอ่ะทำ ใช่ไหม ทีหลังไม่เอานะแม่พูดเบาๆต้องฟังแล้วนะเข้าใจไหม เอานวดให้แม่หน่อยนวดหน่อยนวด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 ให้หน่อย นวดหลังให้หน่อย นวดขานวดขา นวดหน่อยเนี่ยเจ็บเนี่ย ไม่ต้องมาอือไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อน หืม อย่าอยากได้เยอะนะความรักอ่ะมันเป็นยังไง ขาดไงชีวิตขาดความรักไง หงายแล้วเอาเราหงายท้องนั่น เดี๋ยวไก่ตีหัวเอาหนึ่ง ไก่เข้ามาเลยส้มเข้ามาแล้ว ส้มเข้ามามองกล้องแล้วนะส้มอย่าเขี่ยโทรศัพท์แม่นะ ส้มอย่าเขี่ยโทรศัพท์แม่นะจ๊ะ ดูส้มไว้ดูส้มไว้ อะไร อะไร อะไรจ๊ะ ขอโทษเหรอขอโทษเหรอ ทำผิดเหรอจ๊ะ